Aspect Ratio มันคืออะไร แล้วไอ้ Aspect Ratio มันมีอยู่กี่แบบ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมปราบนะฮะจากช่อง Up Lens วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Aspect Ratio นะครับ แล้วไอ้ Aspect Ratio มันคืออะไร หลายคนคงสงสัยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Aspect Ratio ก็คือสัดส่วนของภาพนั่นเองครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะ เพราะว่าแค่เราเปิดโทรศัพท์แล้วก็สไลด์สไลด์เราก็เห็น Aspect Ratio ที่แบบว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาเอามาใช้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Aspect Ratio สำหรับงานวิดีโอนะครับ แล้วไอ้ Aspect Ratio มันมีอยู่กี่แบบนะครับ มาเริ่มอันแรกกันเลยนะครับ เริ่มจาก สิบหกต่อเก้า กันเลยนะครับ สิบหกต่อเก้า ก็คือเฟรมที่เราดูกันอยู่นะตอนนี้เลยเนี่ย ที่เราเห็นเห็นเนี่ยคือเฟรม สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น Cinema Crop นะครับ หรือว่าที่ผมมักจะเรียกติดปากคือ Crop สามสิบห้า ก็จะเป็นเหมือนประมาณนี้ อ่า มันก็จะได้แบบมีความแบบบีบๆเฟรมลงมาหน่อยเนาะ หรือว่าจะเป็นนะครับ เก้าต่อสิบหก นะครับ แบบนี้ ต่อมาเลยก็คือ สี่ต่อห้า นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ซึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง จะหน้าตาเป็นแบบนี้ หลายๆคนคงมีคำถามต่อมาว่า แล้วไอ้แต่ละแบบเนี่ยมันควรเอาไปใช้ในงานรูปแบบไหนนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า เนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่า สิบหกต่อเก้า มันก็คือค่ามาตรฐานอะคือเปิดกล้องมามันก็จะปรับให้เป็น สิบหกต่อเก้า อยู่แล้วเงี้ย เราก็จะเห็นในพวกแบบงาน YouTube ต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะ รายการ หรือจะเป็นทีวี หรือว่าจะเป็นแบบอ่าละครอะไรพวกนี้ก็จะใช้เป็น สิบหกต่อเก้า กันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Cinema Crop นะครับ หรือว่า Crop สามสิบห้า นะครับ ก็คือตามชื่อเลยก็จะได้เป็น feel แบบว่า Cinema เป็นหนังๆหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ ใครที่อยากได้แบบ mood แบบอลังอลังอะไรเงี้ย ก็ลองเล่นเป็นแบบ Cinema Crop ดูนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับ เก้าต่อสิบหก มาไม่มากก็น้อยแหละ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ ให้เพื่อนๆลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เนี่ยโทรศัพท์ของเราเนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับลองมาเข้าโหมดวิดีโอดูนะครับ แล้วก็ลองดูนี่นะครับ มันก็จะได้เป็นเฟรม เก้าต่อสิบหก เลยนะครับผม เทียบเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราหยิบกล้องขึ้นมาจากเป็นแนวนอนแบบนี้ใช่ไหม เราพลิกมันตั้งขึ้น เนี่ยแหละ ก็คือเฟรม เก้าต่อสิบหก ก็คือตรงกันข้ามกับ สิบหกต่อเก้า นะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้า เก้าต่อสิบหก เนี่ยเรามักจะใช้ในสถานการณ์ไหนนะครับ ให้เพื่อนๆลองเปิด ไอ จี Story ดู แล้วที่เราอัดมาอันนั้นแหละคือ เก้าต่อสิบหก นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกคลิป TikTok ที่แบบหลายๆคนเต้นกันอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็นเฟรม เก้าต่อสิบหก นะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสัดส่วนที่ สี่ต่อห้า นะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนว่า สิบหกต่อเก้า คือมาตรฐานของกล้องถูกไหมครับ แต่ สี่ต่อห้า จะเป็นมาตรฐานที่เวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปลงโซเชียล โซเชียลนะครับจะบีบนะครับให้อยู่ในสัดส่วน สี่ต่อห้า เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสัดส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ต้องบอกก่อนว่า หนึ่งต่อหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นมากเลยสำหรับการทำงานนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอนะครับ ข้อดีของ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยสำหรับตัวผมที่มองนะ ผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เวลาเราวาง compose ที่ center เนี่ยมันจะเป็นจุดนำสายตาที่ดีมากเลยให้คนแบบ concentrate กับคอนเทนต์ของเราแบบนั้นอะและก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเส้น guideline นะครับสำหรับคนที่ใช้กล้อง sony นะครับอ่าเพื่อให้เราง่ายต่อการถ่ายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูวิธีการเซตค่ากันเลยครับ ไป มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่เมนูก่อนเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกที่เมนูกล้องที่สองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับลองไล่หาดูนะครับ เมนูที่ชื่อว่า Marker Setting นะครับ เจอแล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่เมนูที่ชื่อว่า Aspect นะครับ มันก็จะมีเส้นไกด์นะครับให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองกดเล่นกันดูนะครับว่าเราจะใช้สัดส่วนที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจนะครับที่จะปรับค่า Aspect Ratio ในโปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้เนาะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลองไปกดดูนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ